สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ภาพล่าสุดนักร้องดังนั่งขายผักอยู่ริมทาง วันที่ 24 มิถุนายน 2568 ในเพจ Facebook สุนารีราชสีมา สุนารีราชสีมา ก็ได้เผยภาพลูกทุ่งดังสุนารีในอีกหนึ่งบทบาท ปรากฏกายในชุดเรียบง่ายกลายร่างเป็นแม่ค้า หอบตะกร้าใส่ผักสดมานั่งขายข้างทางในหมู่บ้าน พร้อมกับระบุข้อความว่า ไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาทำมาหากินอย่างสุจริต ทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินจากความพึ่งพอใจของผู้ซื้อ เงินขายผักใกล้จะครึ่งลังแล้วนะ สิ้นปีจะออกมานับเอาไปฝากไว้ใช้ในยามแก่เฒ่า ขอบคุณ FC ทุกคนที่เมตตาสุนจ้า ด้านแฟนคลับและชาวเน็ตที่ได้เห็นต่างคอมเมนต์ถล่มทลายเป็นพันคอมเมนต์ โดยต่างชื่นชมแม่สุว่า สุดยอดเลย คนขยันไม่มีวันอดตายค่ะแม่ อยู่แบบคนมีสุขที่แท้จริง ชื่นชมครับ ขยันและเก่งมากๆ เสียงดีด้วยค่ะ แม่คือไอดอลค่ะ คุณสุเป็นตัวอย่างที่ดี ขยันรู้จักใช้เงินชื่นชมนะคะ ขอให้คุณอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เป็นต้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ